สำหรับพี่ๆ CEO นะครับ เรามาดูตรงนี้ครับ 6 หน้าที่รับผิดชอบนะครับ ของสุดยอด CEO นะครับ มีอะไรบ้างนะครับ ก็จะมีเรื่องของการกำหนดทิศทางนะครับ แล้วก็ทำให้องค์กรเดินไปทิศทางเดียวกันนะครับ แล้วก็ขับเคลื่อนนะครับ ผ่านนะครับ ผู้นำนะครับ ทำงานกับกรรมการนะครับ เชื่อมโยงกับผู้มีส่วนได้ส่วนเสียนะครับ จัดการประสิทธิภาพส่วนตัวนะครับ และนี่คือเป็นสุดยอด CEO นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นหัวข้อย่อยๆไปอีกครับ อย่างเช่นกำหนดทิศทางล่ะ มีเรื่องอะไรบ้างเนาะ ก็มีวิสัยทัศน์ กลยุทธ์นะครับ จัดสรรนะครับ ทรัพยากรเห็นไหมครับ อย่างมีอะไรอีกอีกสักอันหนึ่งเนาะ เชื่อมโยงกับผู้มีส่วนได้ส่วนเสียก็คือวัตถุประสงค์ทางสังคมนะครับ ปฏิสัมพันธ์นะครับ นาทีวิกฤตอะไรประมาณนี้นะครับ แล้วก็เป็นข้อมูลดีๆนะครับของพี่ๆ CEO นะครับที่กำลังหาแนวทางอยู่เนาะ เพราะว่าเล่มนี้เป็นหนังสือขายดีของ New York Times นะครับ ช่วยได้แน่นอนนะครับ หนังสือเป็นขาวดำนะครับ เป็นขาวดำแล้วก็อ่านง่ายครับ คอลัมน์เดียวยาวๆเลยนะครับ เดี๋ยวผมใส่ตะกร้าไว้ให้นะครับ พี่ๆ CEO จัดด่วน